สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile หรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิว Sniper ADL ที่ผมเล่นอยู่นะครับก็ซึ่งมีหลายๆคนขอให้ผมมารีวิวทุกอย่างเลยทั้ง rune ทั้งของ ทั้ง status ทั้งสมุด ว่ามีอะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างแล้วก็ผมบอกเลยว่า snipe เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องเติมเงินก็ยิงเป็นแสนได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละหัวข้อเลยยังไงก็ ขอให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ากอหรือข้ามไปเนี่ยอาจจะ ข้ามข้อมูลบางส่วนไปดังนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ผมจะเริ่มจาก skill ก่อนเลยแล้วกันเพราะน่าจะมีอะไรที่น้อยที่สุด skill เนี่ยมีหลายๆคน ถามเข้ามาเยอะมากว่าพอปลด job 40 แล้ว มันจะต้องอัพ skill อะไร ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นคนธรรมดาที่เล่นมาเรื่อยเปื่อยเติมบ้างไม่เติมบ้างปกติ แนะนำว่า skill ธรรมดาก่อนแล้วกันนะ OI Water Eye Arrow แล้วก็ Elemental Arrow เนี่ยอย่างละ10ก่อนเลยนะครับสำหรับคลาสแรกนะ แล้วก็ skill ผมอัพอย่างนี้ คือเอาจริงๆที่มันจำเป็นจริงๆมันก็มีแค่นี้นะครับผมแล้วก็มี skill เจาะเกราะ Improve เนี่ยนกแรงแค่นี้นะครับที่เหลือเราจะอัพอะไรก็ได้มันเป็นเขาเรียกว่าแต้มมันเหลือ แต่ผมอัพแบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญของตอน class sniper ก็เป็น3 skill นี้ครับ1 2แล้วก็3ส่วนที่เหลือเนี่ยคุณจะอัพยังไงก็ได้แล้วแต่ ต่อมาเรามาดูว่าเมื่อหลังปลด job แล้วหลังปลด job แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะอัพอะไรดี ผมบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองไปที่ skill นี้แต่ผมบอกเลยว่าควรจะอัพอันนี้ก่อน sniper เนี่ยมันเป็น rank หรือเป็นคลาสที่ยิงไกลถูกไหมครับเวลาเราไปฟาร์มเนี่ย สังเกตได้ว่าคงไม่มี sniper คนไหนวิ่งเข้าไปจูบปากกับมอนแล้วยิงถูกไหมครับมันต้องยิงไกลๆ ดังนั้นเนี่ยแค่2ช่อง3ช่องมันก็มีผลต่อ damage แล้ว1ช่อง2ช่อง3ช่องมันก็มีผลต่อ damage แล้ว หลังจากปลด job 40 ควรจะอัพ Vulture Eye ก่อนนะครับผม skill เนี้ยยิ่งยิงไกลยิ่งแรงนะครับก็คือ sniper มันจะวัด damage ได้มากที่สุดก็คือมันต้องยืนสุด range แล้วยิง ดังนั้น skill เนี้ย ถ้าเราจะเอามาฟาร์มเนี่ยบอกเลยว่าฟาร์มหรือว่ายิงบอสก็แล้วแต่ มันควรจะอัพก่อนเลยเป็น skill แรกนะครับแล้วค่อยมาอัพอันนี้นะครับ Elemental Arrow เนี่ย ยิ่งถ้าคุณยังไม่ได้อัพ rune Elemental Arrow ด้วยเนี่ยยิ่งไม่ค่อยเพิ่มถึงต่อให้อัพแล้วก็เพิ่มนิดเดียวครับ มันยังไม่เยอะมากแต่ถ้าเป็นช่วงหลังที่คุณแบบว่าเริ่มมีของแล้วอ่ะมันถึงจะแรง ดังนั้นถ้าใครปลด job 40 เนี่ยบอกเลยว่า10 job แรกเนี่ยให้อัพ ไอ้ skill นี้ก่อนนะครับผม Vulture Eye ก่อนนะแล้วก็ตามด้วย Elemental Arrow นะครับผม พอ2 skill นี้ครบเสร็จปุ๊บให้มาเอาที่ skill นกออกต่อครับผม Trump Timer เนี่ยครับผมTrump Timer อันนี้ต่อเลยนะครับผมพออันนี้ต่อ แล้วมันจะเหลือ job อีกนิดนึงอีก5ก็ให้มาอัพอันนี้ต่ออันนี้คือเป็นแบบผมนะส่วนถ้าเป็นคนอื่นจะอัพแบบไหนก็แล้วแต่แต่นี่ผม รีวิวตัวผมให้ดูว่าผมอัพแบบนี้ แล้วก็อธิบายไว้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตรง skill ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็คือจบไปแล้วตรง skill นะครับผม ต่อมา ถามว่าบางคนบอกว่าพี่ทำไมผมยิงเบาจังผมบอกเลยว่า sniper เนี่ย มันจะแรงหรือไม่แรงมันอยู่ที่ job เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีวิธีทำยังไงให้ job เนี่ย มันปลดไวๆบ้าง ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยถามว่าเฟืองทองเนี่ย มันมีผลไหม มันก็มีผลแต่ sniper นะผมเอาจริงๆ rune นะมันแทบจะไม่ต้องใช้อะไรมากมาย ไม่ถึง100ก็พอแล้วแล้วที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ที่มันจะเสียเยอะอะเพราะว่าอัพ Attack หมด นะครับแนะนำว่าถ้าคนที่เล่นมาตอนแรกอะหรือคนที่แบบว่า เติมบ้างไม่เติมบ้างหรือคนไม่เติมเลยเนี่ยผมบอกคุณเลยว่าคุณต้องปลด job ก่อนทำยังไงก็ได้ให้คุณปลด job ให้ได้สิ่งที่มันจะทำให้คุณปลด job ได้ไวที่สุดคือตรงนี้ครับตู้นี้อันดับแรกคือคุณต้องมีกิลแล้วคุณต้องมาที่ตู้นี้ ดูนะครับมันจะมีให้แลก3แบบ แบบแรกคือ อันเนี้ยเจ้า Peak Shard เนี่ยมันคือหินที่เอาไว้ ปลด job นะครับผมมันต้องมี9อันจะสามารถปลด job ได้ครั้งหนึ่งปลด1ครั้งจะได้3 job ก็คือปลดครั้งหนึ่ง9อันได้3 9อันได้3ประมาณนี้นะครับผม สิ่งที่จะได้มาซึ่ง Peak Shard ก็คือ แบบแรกก็คือใช้ Silver Medal 20 อันแรกต่อวันนะครับผม แล้วก็เฟืองทอง2อันแลก Peak Shard 1อัน แล้วก็ใช้ ไออันเนี้ยที่เอาไว้ลงดันกิวอ่ะพอเราลงได้มา20อันแลกได้1อัน ทุกอันทั้งหมดเนี่ย มันจะ reset เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ วันหนึ่งเราจะสามารถแลกได้ หัวข้อละครั้งเดียวนะครับผมเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะแลก Peak Shard ได้3อัน แต่ว่าไออันเนี้ย คุณจะต้องใช้ตัวเด็กใน ID เดียวกันน่ะลงดันกิลนะครับผม ตรงนี้รู้แล้วนะครับตรงวิธีแรกเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ไอหินดำมันได้จากตรงไหน เดี๋ยวผมดูผมมีอยู่ นี่นะครับผมอันนี้คือหินดำ เนี่ย20อันจะแลก Peak Shard ได้อันหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นที่มาว่าทำยังไงถึงจะปลด job ไปได้ไวๆนะครับผมคือ1คุณต้องมีกิล2คุณต้องแลกนะครับเฟืองทองคุณก็ต้องแลกคุณต้องยอม เนี่ยครับดันกิลทั้งหมดนี้เลยนะครับเนี่ยทั้ง3เลเวลเลย ผมยังไม่ได้ลงแต่เดี๋ยวผมก็จะลงเก็บหมดเลย60 80 100นะครับก็คือเนี่ย40 60 80 100ลงรอบนึงเนี่ยจะได้ประมาณ10กว่าอัน10อันหรือ10กว่าอันหรือบางครั้งอาจจะไม่ถึงเพราะมันอยู่ที่ mini boss mini boss มันจะสุ่ม 1-2 อันถ้าผมจำไม่ผิดนะส่วนถ้าเป็นบอสเนี่ยมันจะสุ่ม 2-3 อันไม่เด็ถ้าเป็นบอสก็ 1-3 อันถ้าเป็น mini boss 1-2 ประมาณนี้นะครับผมโดยประมาณนะ เท่าที่ผมดูมานะผมก็เก็บสถิติมานะมันจะได้ประมาณนี้ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับเจ้าที่หาเจ้าไอตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าใน1ตัวใน1 ID สามารถสร้างให้3ตัวละครแล้วก็3ตัวละครเนี่ยสามารถลงแล้วเก็บไอ้เจ้าหินเนี่ยแล้วก็โยนเข้าคลังรวมได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงคลังรวมแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้บอกให้มันครบถ้วนอยู่ในนี้เลยนะครับผม นี่ พอถึงเวลาเราเอาตัวเราอะมาโยนของเข้าตรงนี้นะครับอันล่างนะครับอันล่างคือคลังรวมทั้ง ID สามารถเปิดได้ต้องมีเลเวล40ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี VIP คุณก็จะเปิดได้เลยเฉพาะตัวละครนั้นๆนะครับแค่นั้น เดี๋ยวผมลองเอาไปหยอดให้ดูก่อนแล้วกัน จะได้เข้าใจกันง่ายไปกว่าอีกเพราะว่าบางคนอาจจะเข้าใจยาก แล้วหินอยู่ไหนอะ อ้าว โหลโหล นี่ครับผมเนี่ย เราเอาไปโยน เข้าไปเลยเห็นไหมครับมันใส่คลังรวมได้แล้วเราก็เอาอีกตัวหนึ่งดึงออกมาโอเคก็ประมาณนี้นะครับจบไป แล้วสำหรับวิธีการปลด job แล้วก็วิธีการอัพ skill ของ job แล้วก็วิธีการอัพ skill นะครับผม ต่อมาเรามาดูที่ rune นะครับ rune rune นะครับ ปึ๊บตัวนี้นะครับถ้าใครไม่มีตัวนี้เนี่ยต้องทำ quest ในบ้านกิลนะครับซึ่งตัวนางฟ้าจะอยู่หน้าดันกิล ต่อมาเรามาดูว่าผมมีเฟืองอยู่เท่าไหร่นะครับ เฟืองผมเนี่ยมีอยู่แค่300นิดๆเองนะครับผมเห็นไหมน้อย นิดเดียวเองเพราะว่าผมไปทุ่มเฟือง เอาไป ปลด peak shard มาก่อน ดังนั้นเฟืองทองผมเลยหายไปเยอะหายไปประมาณ 50-60 อันได้เพราะว่าผมแลกทุกวันเลย พอบริจาคกิลเสร็จปุ๊บผมก็จะเดินไปแลก peak shard ทันทีเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่าที่มันจำเป็นจริงๆเลยของสไนเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ก็คือ2อันนี้ผมคิดว่ามันจำเป็นนะ skill Arrow Shower ยังไงคุณก็ต้องใช้ครับเอาไว้ เคลียร์ลูกเคลียร์ monster นู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง มันก็ควรจะอัพเอาไว้เพราะมันแรงมากครับผมArrow Shower เนี่ย แต่ว่าหลังๆก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องอัพก็ได้แต่ยังไงมันก็ต้องผ่านอยู่ดีนะครับผมลองอัพดูแล้ว แล้วก็ rune ที่สำคัญสำคัญเลยของสไนที่หลายคนถามว่าพี่สไนต้องอัพอะไรใช่ไหมครับดูจากตรงกลางนะ แล้วก็เลื่อนมาขวาหน่อยหนึ่งครับก็คือตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าต้องผ่าน2อันเนี้ย เราต้องผ่านขึ้นไปเพื่อเอาตรง Elemental Arrow นะครับผม2จุดนี้นะครับ นี่2จุดนี้ซึ่งมันจะต้องผ่านตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ Elemental Arrow ทั้งหมด3จุดนะครับผมแล้วก็ที่เหลือถามว่าคุณจะเอาอะไร คุณก็ต้องเอาพวกนกออกถูกไหมครับผม เปอร์เซ็นต์ในการนกออกเนี่ย 2% 1% เนี่ย ตรงนี้ก็อีก1ใช่ไหมอีก1อันนี้อีก2นี่เป็นเท่าไหร่แล้วอ่ะ4แล้วอ่ะ4แล้วก็5 5แล้วก็7ก็ประมาณนี้นะครับผมที่สำคัญจริงๆมีแค่ตรงนี้แหละ นกออก Arrow Shower Elemental Arrow นะครับที่เหลือเนี่ย มันฟรีสไตล์แล้วครับอย่างผมเนี่ยผมไปเอา นกแรงก็ได้เนี่ย ถามว่าตรงนี้ที่ผมไปเอาเพราะอะไร เพราะว่าที่ผมขึ้นไปตรงนี้มันมีผลประโยชน์2อย่างมันมี critical rate ด้วยเห็นไหมครับผม ผมเลยขึ้นไปเอาจริงๆถ้ามันมีแค่นกแรงอ่ะ ผมก็ไม่เอาหรอกแต่ว่ามันด้านมีไอ้ critical rate อ่ะอยู่ตรงนี้2จุด ผมก็เลยขึ้นมาเอาแค่นั้นเองส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะไปเอาพวก attack นะครับผม ส่วนที่เหลือจะไปเอาพวก attack แล้วก็มีสำคัญอีก2จุดคือตรงนี้ครับตรงนี้คือตรงกลางนะครับดูดีๆนะตรงนี้คือตรงกลาง เยื้องลงมาข้างล่างตรงนี้ก็คือยิง holy แรง 5% นะครับตรงนี้ก็คือยิงไฟแรง 5% 2จุดนี้ก็ต้องมาเอานะครับผม2จุดนี้ก็ต้องมาเอา แล้วก็ มีตรงนี้อีกอันหนึ่งครับคือ critical rate critical rate เนี่ยควรจะอัพไว้เพราะว่ามันเหมือนเอาง่ายๆ critical 1เนี่ยมันประมาณต้องอัพ luck ถึง3แต้มเลยนะถึงจะได้ critical 1โดยประมาณนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ผมจะวนให้ทั้งหมดเลยว่าที่ผมอัพไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็จะวนทางขวาแล้วกันนะครับแล้วก็วนเป็นวงกลมอ่ะอย่างนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ขึ้นบนนะ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ ก็ลองมากกรอดูกันนะครับหรือจะเซฟเอาไว้ก็ได้นะครับผม ที่ผมอัพไปทั้งหมดเนี่ยคือจำเป็นต้องผ่านนะครับเพราะว่าเพื่อจะไปเอา Attack รูนมันค่อนข้างจะกว้างหน่อย ดูตรงนี้อีกนิดนึงนี่ครับมาประมาณนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็วนข้างล่าง โอเคก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนสำคัญที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือจุดที่เป็น dex นะครับเก็บให้หมดเลยนะครับเพราะว่า dex หนึ่งของนักธนูเนี่ยมันจะทำให้คุณยิงแรงมากนะครับ dex หนึ่งเนี่ยแค่อัพ dex ไปทีเดียวเนี่ยมันก็มีผลต่อการยิงแล้วอะ attack มันก็เด้งขึ้นเยอะนะ แล้วก็มี crit damage ตรงนี้ที่ผมอัพไปด้วย อยู่ทางขวานะครับผมอันนี้คือ crit damage จริงๆแล้วอัพแค่อันนี้อันเดียวก่อนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมาอัพอันนี้ด้วยเนี่ยมันจะเปลืองมาก ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยแม่งเสียไปประมาณ30หรือเปล่าผมจำไม่ผิด30กว่าอันเนี้ยดูดิ12กับ18 30อ่ะ แค่ตรงเนี้ยคุณจะเสีย30เฟืองเลยอ่ะจริงๆอัพแค่อันนี้อันเดียวก่อนก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วพอ rune คุณมีใช่ไหมคุณก็ค่อยๆเติมค่อยๆเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับเก็บจุดที่เป็น Attack เนี่ยผมจะเก็บ Attack ทั้งนั้นเลยครับจุดแดงๆเนี่ยที่ผมมาเนี่ยไม่มาทำอะไรเลย ก็คือมาเก็บ Attack ล้วนๆโอเคก็จบไปนะครับสำหรับ rune ทวนให้อีกครั้งหนึ่ง นี่มีแค่300 rune นี่แหละ และ rune นี่ก็ยังเหลืออยู่เลย ยังไม่รู้จะไปทางไหน เดี๋ยวผมก็จะไปต่อ โอเค ก็จบไปนะครับสำหรับ rune นะ เรียบร้อยหมดแล้ว ต่อมามีอะไรอีกอะสมุด ต่อมาเรามาดูสมุด สมุดเนี่ยผมบอกเลยว่าผมทำเอาไว้เท่าที่จะทำได้ก็คือเท่าที่ตัวผมเองอาจจะทำอันไหนที่มันแพงมากๆผมก็จะไม่ทำวิธีเช็คก็คือคุณกดขึ้นมาเลยเพิ่มเติม คู่มือนักผจญภัย แล้วคุณก็กดที่อันนี้นะครับ ตรงหมวกนะครับ สวมใส่เนี่ย แล้วติ๊กที่ Attack แล้วก็ติ๊กที่กายภาพปุ๊บ เนี่ยคืออันที่ผมทำทั้งหมดนี้นะครับผม มันจะขึ้นแต่อันที่แบบว่าทำแล้วได้ Attack ฝากแล้วได้ Attack อะไรอย่างเงี้ย คุณไหวอันไหนคุณค่อยๆทำไป ผมก็ทำไล่มาตั้งแต่ถูกๆถูกๆถูกๆไปเรื่อยๆเนี่ย ค่อยๆทำไปวันละอันหรือไม่ก็3วันครั้งหนึ่ง4วันครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งค่อยๆทำไป มันก็จะมีอันไหนที่ถูกอันที่แพงเราเลือกดูเลย ถ้าอันไหนมันถูกเราก็ทำซะ อันไหนมันแพงเราก็อย่าเพิ่งทำประมาณนั้นนะครับผม ก็ปลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่ากาชาผมอะคือจริงๆก็คือได้สปอนเซอร์เติมมาทุกแพ็กเกจรอบแรกรอบเดียวเลย แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลย ดูกาชาผมมีอยู่แค่นี้โคตรกากเลย ก็คือมีอยู่กากๆเลย แค่2ชุดแรกนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็มันก็ไม่ได้ใช้ด้วยครับผม เอามาก็คือเอามาแค่เก็บเลเวลเฉยๆ ก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูสมุดผมนะ สมุดผมมีแค่349มันจะไปได้เยอะตรงการ์ดด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ พวกการ์ดที่บวก Attack การ์ดนะครับ แล้วกดกายภาพ กายภาพซะและกายภาพสิ ก็เนี่ย ก็เป็นการ์ดถูกๆนะครับ เราก็ไปซื้อมายัดครับผม ไปซื้อมายัด ไปซื้อมายัดเอาไว้ ผมเองก็ยังไม่ได้ไป drop ยังไม่มี โอ้โห คือแบบไม่ไหวแบบว่า บางคนตั้งงบแบบ 2-3 หมื่น แล้วไปสุ่มการ์ดอย่างเงี้ย ไปสร้างการ์ดอะ ไปซื้อการ์ดขยะมาแล้วก็มาสร้าง คือผมไม่ทำขนาดนั้นน่ะ ก็คือเอาง่ายๆ ผมทำเฉพาะการ์ดที่มันฝังก็ได้ Attack อะส่วนใหญ่อะนะ แล้วก็อันไหนที่จำเป็นจริงๆ มันก็ต้องทำเดี๋ยวมันจะมีดูที่ทั้งหมด ดูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้นะครับ 2 อันนี้จำเป็นต้องทำนะครับ ก็คือมันจะทำให้คุณยิงแรงขึ้นเยอะ คุณต้องสร้างเองเท่านั้น หรือไม่ก็ต้องยิงให้มัน drop มาสำหรับ Goblin Archer Goblin Stream นะครับ มันจะได้ Critical ใบละ Critical Rate เอ้ย Critical Damage นะ ใบละ 5% เลยนะครับผม แล้วถ้าใครมีโอกาสมีเงินก็เอามาฝังก็ฝังไว้ซะ มันก็จะช่วยให้คุณยิงแรงขึ้นนะ เวลาคุณยิงมอนประเภทนั้นๆ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับสมุดก็ 350 ป่ะ อย่างที่บอกประมาณนั้น มันไปได้ตรงการ์ดที่เขาเป็นการ์ดกิจกรรมมาเยอะด้วยนะครับ ข้างล่างเนี้ยเนี่ยพวกกิจกรรมอ่ะพวกกิจกรรมมันได้เยอะอยู่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนตัวพวกสมุดนะ ต่อมาเราจะมาดูของสวมใส่นะครับผม ของสวมใส่เนี่ยผมบอกเลยมันแทบจะไม่มีอะไรที่เป็นมันไม่มีอะไรที่เป็นกาชาดีกว่าอันเนี้ยเขาเนี้ยก็คือผมเปิดได้มาก็เลยใส่ถึงต่อให้ไม่มีอันนี้ผมก็ใส่อันนี้อยู่นะครับผมซึ่งต่อให้คุณใส่หมวกอันเนี้ยคุณก็ยิงเป็นแสนสองแสนแน่นอนนะครับผมฟันธงการันตีถ้าคุณทำของแล้ว อันดับแรกเลยสิ่งที่คุณควรจะต้องทำคุณดูของก่อนแล้วกันนะ กำไลมิดเทสเจาะรูอันนี้คือของผมนะแล้วก็เสื้อ3ขีดเจาะรูใส่การ์ด ผมไล่ให้ กำไลมิดเทสเจาะรูการ์ดนี่ยังไม่ต้องพูดถึงนะครับผมแล้วก็เสื้อเจาะรู3ขีดออฟแมวอันนี้เอาไว้ที่หลังเลยอย่างที่ผมบอก แล้วก็ใส่การ์ดอาร์เชอร์ดาวมันจะเพิ่ม attack ให้คุณอีก5ถูกไหมครับมันแรงขึ้นเยอะแล้วก็ผ้าคลุมอันนี้ส่วนตัวผมเองผมใส่ผ้าคลุมเพราะว่ามันได้ attack speed 5นะครับมันได้ attack speed เยอะ แล้วก็ใส่การ์ดไนเทลจริงๆควรจะต้องใส่บาโฟจูเนีย ต่อมารองเท้านะครับรองเท้าผมใส่รองเท้าแมวเนี่ยออฟแมวก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่การ์ดนี้ครับแมงสาบ แล้วก็อันนี้จะเอาไว้สับกับแฟรี่นะครับอันนี้จะเป็นปลอกคอหมาบวก7ก็คือ3ขีดธรรมดาขึ้น IV ผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะเนี่ยได้ Attack 8แต่ว่าเสียเงินเยอะมากก็เลยไม่ขึ้น แล้วก็การ์ดโคบอลชุดนี้จะเป็นชุดที่เอาไว้เก็บเลเวลนะครับผม แล้วก็ถุงมือก็จะเป็นโกบวก6อันนี้นะครับผม นี่ option ก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็การ์ดโยกเยกนะครับอันนี้ก็คือบอกเลยว่าคุณควรจะต้องซื้อมาใช้เพราะว่ามันใช้ได้หลายสถานการณ์ คุณใช้การ์ดโยกเยกเนี่ยดี ยังไงก็ต้องมีเอาไว้นะครับเพราะว่ามอนบางตัวเราไม่ไหวต้องมานั่งเปลี่ยนการ์ด ส่วนธนูก็เป็นเนี่ย Mystery Bow นะครับบวก8เจาะรู2รูใส่2วัวอันนี้คือใส่ไว้เฉยๆนะการ์ดเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงการ์ดอีกทีนึง แล้วก็หมวกก็ใส่ล็อกเกอร์ดาวนะครับผมมีก็ใส่ไม่มีก็ใส่อีกใบหนึ่งครับก็ใส่ใบนี้ ยังไงคุณก็ยิงแสนสองแสนแน่นอนผมการันตีเลย ไม่ต้องเติมสักบาทก็ยิงถึงครับผม อันนี้ก็เป็นหน้ากากฮอกกี้ครับแล้วก็เป็นปากแอสธรรมดา แล้วก็ปีกแดงเสริมไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับบอกเลยว่าปีกแดงแรงกว่าซองธนูนะครับผมฝากไว้ตรงนี้เลยผม test มาแล้วนอนยันตีลังกายันเลยยังไงก็ปีกแดงแรงกว่าแต่ว่าเวลาเราถอดปีกแดงอ่ะ แล้วเราใส่ซองธนูอ่ะ damage พื้นฐานนะ attack อ่ะมันจะเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปยิงจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเบากว่าปีกแดง แต่เวลาคุณใส่ปีกแดงเนี่ย attack คุณจะหายไปประมาณ200แต่ว่าเวลาคุณไปยิงจริงๆมันแรงกว่าครับผมบอกเลยว่ามันแรงกว่า แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอันที่ส่งของตอนแรกที่ผมสุ่มๆไว้นะครับก็คือยิงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กึ่งมนุษย์แรงขึ้น 3% ผมก็เลยไม่ได้ใส่มังกรนะเพราะว่ามังกรเนี่ยมันจะยิงแรงขึ้น 5% ใช่ไหมแต่ว่ามันจะยิงแค่ครึ่งหลอดแรกก็คือครึ่งนึงอ่ะ ก็คือถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วมันไม่มีผลแล้วอ่ะเหมือนไม่ใส่มังกรอ่ะดังนั้นผมเลยเลือกที่จะใส่อันนี้นะ ก็เป็นผลพวงมาจากตอนแรกสุดเลยพวกกาชาชุดแรกเลยที่ผมมีที่ผมบอกว่าเติมทุกแพ็กเกจตอนแรกไปก็คือมีสปอนเซอร์เติมให้ก็คือประมาณนี้ที่เหลือก็คือผมไม่ได้เติมอะไรอีกเลย ก็คือไม่ได้เติมอะไรมาอีกเลยนะครับผม เหรียญแมวก็เหลืออยู่2เหรียญแล้วก็ อันนี้ไม่มีนะครับผมศูนย์ตลอดกาล จนกว่าจะมีสปอนเซอร์เติมให้อีกครับผม <laughs> โอเคก็จบไปสำหรับของสวมใส่ แล้วก็สัตว์เลี้ยงผมบอกเลยว่าบาโฟจูเนียเนี่ยจำเป็นจริงๆนะครับเพราะมันทำให้คุณยิงแรงขึ้น มันทำให้คุณยิงแรงขึ้นนะครับมันเพิ่ม critical damage 5% นะ หลังจากที่คุณทำของหมดแล้วคุณควรจะมี บาโฟจูเนีย นะครับเพราะว่ามันทำให้คุณยิงแรงขึ้นจริงๆผมลองดูแล้วคือ critical damage บวก5เนี่ยบอกเลยว่ามันเยอะจริงๆนะครับผมโอเคก็น่าจะ ครบถ้วนหมดแล้วอีกนิดนึงครับคือการ์ดที่คุณควรจะมีที่คุณควรจะเล่นเลยเนี่ยก็คือ คุณต้องมีการ์ดชุดหนึ่งก็คืออย่างเช่น อันนี้จะเป็นการ์ดที่ผมเอาไว้เก็บเลเวล ซึ่งไข่เบโกะเนี่ยผมมองแล้วว่ามันเป็นการ์ดที่ใช้ได้ระยะยาว แล้วก็เก็บได้ยาว ดังนั้นผมจะไม่ได้ใช้พวกไอ้พวกเมมบัตรไอ้พวกยิงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่เอาเลย ผมขายผมทิ้งหมดเลย ก็คือเอาง่ายๆคุณเล่นแบบสายประหยัดอ่ะคุณควรจะมีการ์ดที่เก็บเลเวลไว้ชุดเดียวพอไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องมีการ์ดทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่มีความจำเป็นขนาดนั้น แค่นี้ผมก็ลงแบก100ชั้นได้แล้วนึกออกไหมคือเราสามารถลง100ชั้นได้แล้ว คือเราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับผมเราเล่นตามสไตล์ตามกำลัง ตามที่เรามีเล่นตามที่เรามีแค่นั้นประมาณนี้เลย การ์ดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณมีของครบหมดแล้วการ์ดเนี่ยมีความสำคัญมาก ที่ประดับถ้าคุณไม่รู้จะ boost damage จากไหนแล้วบอกเลยว่า2ใบนี้นะครับผมการ์ดคาโฮกับการ์ดเซนต้าโบลิ่งคุณต้องมี ถามว่าอันเนี้ยเอาไว้ยิงพวก Dark เนี่ย Dark ก็มีตั้งเยอะโอ้โห Dark ลง Dark Lord บาโฟ อะไรอีกอะ Dark Illusion ไอ้พวก Dark ข้างหลายอะใบเนี้ย 15% อ่ะคุณคิดดูยิงแรงเยอะอ่ะ แล้วก็ใบนี้อีกคาโฮอะไรที่เป็นธาตุดินพวกออกลอดออกฮีโร่ไอ้พวกคอกไอ้อะไรพวกเนี้ยไอ้ที่มันเป็นธาตุดินน่ะคุณใส่ใบนี้ยิงนี่รับรองว่าหายห่วง แล้วก็การ์ดที่เอาไว้กันสถานะเวลาคุณลง100ชั้น มันก็จำเป็นต้องมีแล้วก็ในกรณีถ้าคุณเจาะแล้วเนี่ย เจาะกำไลมิดเทสนี้แล้วอ่ะคุณก็ไปหาการ์ดมาใส่ซะ มันก็ทำให้คุณยิงแรงธาตุนั้นๆนะแรงขึ้นอีก 5% แล้วก็ป้องกันธาตุนั้นๆอีก 15% คุณก็ไปไล่ดูว่า ในส่วนโล่และถุงมือมีการ์ดอะไรบ้างที่ควรจะต้องใส่ผมรู้สึกว่ามันจะไม่มีธาตุไฟธาตุเดียว ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็รีวิวให้หมดแล้วนะของสวมใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับผม น่าจะ ไม่มีอะไรแล้ว เรียบร้อยครบถ้วนจบกระบวนวัน Status เกือบลืม status อันนี้ครับผม80 93 แล้วก็ 70 นะครับ เนี่ยผมจะอัพอันนี้ไปอาจจะถึง 99 เลยครับ เพราะว่าอีก2เลเวล เดี๋ยวรออีก2เลเวล ก็คือน่าจะเกือบถึง หรือถ้าไม่ถึงเดี๋ยวอาจจะเอา luck ออกหน่อยนึงแล้วก็มาใส่ คือ luck เนี่ยยังไงเราถึงอยู่แล้วนะ เนี่ย59ใช่ป่ะ เอาง่ายๆผมมี luck ผมมี critical อยู่60คุณคิดดูถ้าคุณได้ base อีกคุณได้กอเรียอีกนู่นอ่ะ90มันไป80 90อ่ะ ดังนั้น มันไม่จำเป็นต้องไปคีร้อยอย่างที่เขาว่าหรอกครับ เพราะ snipe เนี่ยมันมีไอ skill นี้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ คีอ่ะแค่เอาแค่60 70พอแล้ว มันก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องมีทั้ง base ทั้งกอเรียของพระอีก แล้วไหนจะมี skill นี้อีกครับ เนี่ย ที่ว่าเมื่อเลือดต่ำกว่าเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อเลือดต่ำกว่าเนี่ยโอกาส critical ของตนเองจะเพิ่มขึ้นอีก 30% เห็นปะ แล้วก็มีโอกาสที่นกออกเนี่ย เห็นไหม ก็คือมันพอแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นร้อยหรอกครับผม มันเพียงพอแล้ว แล้วก็อย่าลืม fairy ต้องซื้อนะครับผม fairy ต้องซื้อนะ เป็นประดับที่ต้องซื้อ ถ้าคุณจะยิงบอสอ่ะ คุณต้องใช้ fairy ยิงนะ เพราะว่าบอสเนี่ยมันเลือดเยอะ rank มันยาว ดังนั้น ก็ควรจะมี fairy นะครับผม แล้วก็อย่าลืม enchant มัน refine ให้ครบนะครับ 99 แต่ตอนนี้ 105 แล้วก็ใส่เป็น 105 ให้หมดเลยก็ได้นะครับผม มันแรงขึ้นนะครับ มันช่วยให้แรงขึ้นเยอะนะครับ ระหว่างเนี่ยธนูแล้วก็ประดับ 2 อัน ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ปล่อยคลิปมายาวๆเลยนะ ทีเดียวเลยก็ดูกันให้ครบถ้วนแล้วกันนะครับผมก็อธิบายไว้ในนี้หมดแล้ว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมสักบาทก็ยิงเป็นแสนนะครับสำหรับ sniper ขอแค่คุณปลด job แล้วคุณมีของทำของให้ได้ ค่อยๆทำของไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องสุ่มกาชานะครับผม โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ผมไว้ด้วยสำหรับ FANTECH แล้วก็ เติมเงินถูกกว่าเติมเอง by เติมแต้มนะครับผม ลิงก์จะอยู่ด้านใต้ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วย บ๊ายบาย